แจ็ค เชิญยิ้ม สานฝันภรรยาถ่ายรูปคู่แต่งงาน ดาราตลกแจ็ค เชิญยิ้มกับภรรยา หญิงอภิสรารักชาติ ควงคู่ถ่ายแฟชั่นชุดแต่งงานครั้งแรกในรอบ 13 ปี ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ซีคิวมินของไฮโซสาวบิว อรจิรา และทั้งคู่เปิดเผยว่ารู้สึกตื่นเต้นกับโมเมนต์นี้มาก เพราะถึงแม้ไม่ได้เป็นงานวิวาห์ที่จัดขึ้นจริง แต่ก็เป็นภาพที่วาดฝันไว้มาตลอด หลังจากที่แจ็คนั้นเคยขอแต่งงานมาแล้วเมื่อ 13 ปีก่อน กระทั่งมีเหตุให้ต้องเลิก เพราะปัญหาสุขภาพของทั้งคู่ จึงต้องรักษาตัวก่อน สำหรับสุขภาพของทั้งคู่คือตอนนี้แจ็คต้องกลับมารักษาปอดอีกครั้ง ส่วนหญิงเองก็เป็นโรคกระดูกเปราะ และตอนนี้หญิงก็รอการผ่าตัดและปรึกษากับรุกดนุพร ซึ่งการถ่ายรูปในชุดแต่งงานนั้น เห็นว่าอยากใส่ชุดแต่งงานก่อนตายก็แรงอยู่นะ ส่วนตัวหญิงเองคิดว่าทุกคนต้องตายไม่เคยกลัวตาย และจะจับมือสู้ไปด้วยกัน และภาพพรีเวดดิ้งเป็นภาพสวยๆ หญิงได้ภาพนี้แล้วจะเอาไปขยายใส่กรอบ ติดผนังบ้านสวยๆ